ครับสวัสดีครับเจอกันคลิปนี้ผม ไป เช่าซื้อ พระเครื่องนะครับในเว็บไซต์มานะครับวันนี้เป็นที่เอามาลงคลิปนะครับเป็นพระที่เป็นรูปแบบการประมูลแบบประมูลแบบวัดใจนะครับก็คือว่าใส่ราคาไปเรื่อยๆนะครับคนสุดท้ายก็ได้ไปนะครับ สามารถฟุกได้พระถูกได้พระแพงก็แล้วแต่แล้วแต่เราจะอยากได้ พร้อมๆกันเยอะๆไหมหลายๆท่านไหมนะครับอันนี้ผม ชนะประมูล พระองค์นี้มานะครับมาเปิดให้เพื่อนดูเลยพระเพิ่งมาส่งตะกี้นี้นะครับเนี่ยมาจากลพบุรีนะครับผมปิดชื่อ เจ้าของพระไว้นิดหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็อันนี้ของผมนะครับ เดี๋ยวผมแกะเลยแกะเลยแกะให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับว่าพระที่ประมูลวัดใจเนี่ยได้จริงไหมนะครับแล้วก็คุ้มค่าไหมกับการ กับการที่เราไปร่วมประมูลกับเขานะครับ อันนี้เป็นพระพุทธสิหิงค์นะครับปีสองสี่แปดห้ารุ่นแรกนะครับเป็นสภาพใช้มันค่อนข้างขายยากถ้าเป็นสภาพใช้นะครับเขาก็เลยเอามาประมูลแบบวัดใจนะครับ พระราคาหลักประมาณหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นต้นๆนะครับสวยๆก็หมื่นปลายๆนิดนึง สักสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าธรรมดาธรรมดาก็ พันกลางๆพันปลายๆนะครับแต่อันนี้เป็นสภาพใช้สึกนะครับผมก็เลย อยากได้อยากเอามาศึกษาดูดูผิวดูอะไรนะครับ พระที่มีประสบการณ์คนใช้มาแล้วนะครับมีผู้อาราธนาใช้มาแล้วผมว่าก็เป็นพระที่ น่าจะเอามาใช้น่ามาบูชาเหมือนกันครับเดี๋ยวมาดูเลยนะครับ แกะมาสดๆพร้อมๆกันเลยนะครับว่า สภาพเป็นยังไงนะครับอันนี้ผมได้มาราคาแค่ สองสามร้อย เองสองร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทชนะประมูลเนี่ยนะฮะ ได้มาละเป็นสภาพก็หูตัดนะครับเดี๋ยวดูชัดๆเลย อาจจะมีการเลี่ยมสมัยก่อนนะครับก็ตัดหูด้วยนะครับ หรือไม่ก็หูชำรุดเนื่องจากว่าถ้าเลี่ยมเนี่ยก็คงจะ ไม่มีสภาพสึกแบบนี้นะครับอันนี้เป็นสภาพค่อนข้างสึกเลยนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับเป็นพระพุทธสิหิงค์ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะครับรุ่นแรกของวัดพระธาตุนะครับเนี่ยนะฮะด้านหลังก็จะมีตัวหนังสือ อบอกรุ่นอยู่นะครับด้านหลังอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าอันนี้ใช้สึกมาจากสภาพการใช้ที่สึกค่อนข้างมากนะก็จะไม่เห็นก็จะพอเห็นแค่เลือนลางนะครับ อาหารดูด้านขอบนะครับให้เพื่อนๆดูเผื่อไป เจอนะครับ เดี๋ยวหลังถ้าเผื่อมีโอกาสได้เช่าองค์สวยๆก็อาจจะแวะเอามาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งครับแต่อันนี้เป็นสภาพใช้สึก คลิปนี้ก็ให้ดูว่าถ้าเผื่อเราประมูลวัดใจเนี่ยพระหลักพันหลักหมื่นนะครับ ก็อาจจะได้ที่หลักร้อยนะครับอันนี้ก็ประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ผมชนะประมูลมา ล่าสุดนี้เองพระเพิ่งมาส่งเลยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ